ประทานโทษ
ประทานโทษ
หลังจากที่ อี พี ก่อนหน้านี้นะฮะมีการสอนก็เรียกว่าขยับหมวกแบบใช้ three finger นะครับ มีนิ้วกลางนิ้วชี้แล้วก็นิ้วโป้งนะครับ ในสเต็ปแบบนี้ วันนี้ครับ อี พี นี้เราจะมาเพิ่มสปินนะครับ ให้หมุนเพิ่มรอบมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างนี้ฮะปึ๊บจับหมวกมาฟ้าบเดี๋ยวนะฮะ อีกทีฮะ จับหมวกมาฟ้าบเทจับหมวกมาปั๊บประทานโทษ
ประทานโทษ
เก่งใช่ไหมฮะ ดูอีกหนึ่งครั้งครับ อันนี้แค่หนึ่งรอบ อันนี้สองรอบ สามรอบฮะ รวม
ประทานโทษ
อ๋อกูยังไม่ได้พูดเลย
อ๋อ
รวม แต่ไม่เป็นไรฮะ เพราะว่า เท
ประทานโทษ
ประทานโทษ ดูอีกครั้งครับ จับหมวกมาหมุนฟ้าบไปอย่างนี้นะฮะ อันนี้ของจริง จับหมวกมาหมุนฟ้าบจะต่อเนื่องได้ยังไง ต่อเนื่องได้อย่างนี้ครับ จับมาปั๊บ หนึ่ง สอง สาม ขึ้น จับปึ๊บ จับปึ๊บ ปึ๊บใช่ไหม
ประทานโทษ
ประทานโทษ ดูแบบภาพช้ากันเลยทีเดียว มาฮะ วิธีการก็คือเราจะหมุนหมวกให้แรงขึ้นนะครับ เพิ่มสปิน เพิ่มแรงนะครับ เพื่อให้หมวกหมุนหลายรอบนะครับ โดยนะครับใช้นิ้วชี้เป็นแกนนะครับ ใช้นิ้วชี้เป็นแกนเพื่อที่จะพักนะครับ เพื่อที่จะให้หมวกเขาอยู่ตรงบริเวณนิ้วชี้นะครับ แล้วเราก็จะสามารถแคชหรือว่าจับหมวกได้ง่ายขึ้นอย่างนี้นะครับ จับอีกครั้งนะครับ ใช้สองนิ้วนี้นะฮะ ข้อมือสะบัดแรงๆนะครับ สะบัดแรงๆเสร็จปุ๊บ หมวกเขาจะหมุนนะครับ หมวกเขาจะหมุนรอบนิ้วชี้นะครับ ให้เราฝึกฝนครับว่าได้กี่รอบแล้วก็แคชอย่างนี้
ประทานโทษ
ประทานโทษ
เป็นยังไงบ้างครับ กับท่าที่เพิ่งจบไป
อ่ะ
พอทำกันได้ไหมครับ แล้วอย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe กับช่อง Zipper Cloud ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ ประทานโทษ ลาไปก่อนครับผม
เออไป